ใหญ่นี่รอบภูเก็ตอีกแล้ว
อ๋อหมายถึงว่ามีคนเช่าพี่ไปส่งที่สนามบินเพื่อไปหาดใหญ่
ใช่เมื่อกี้เขาไปส่งหาดใหญ่ไอสนามบินก็ไปหาดใหญ่
อืม
ตั๋วเท่าไหร่ครับภูเก็ต
ตั๋วแพงแปดพันกว่าบาท
ฮะ
จริงไปกลับนะ
โอ้ไปกลับ
ไม่ได้ไม่ได้ขาเดียว
โอ้ไม่ไม่ไม่โอเคเมื่อกี้น้องเมื่อกี้ก็ เกือบสามพัน ไปอย่างเดียวนะหาดใหญ่ไปอย่างเดียว
โอ้โอ้ไปอย่างเดียว
ครับ
อันนี้ไปกลับ
ก็ถือว่าไม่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 แหมจะแพงไหมสำหรับผมมองว่าแท็กซี่ก็ว่าแพงหน่อยนะ
มันถ้าทั่วไปอะก็คิดว่าแพงแต่ว่าอย่างผมอะผมไปต่างประเทศบ่อย
โอ
ไอ้คำว่าตั๋วไม่เกินหมื่นนะตัดทิ้งไม่ได้เลยคือไม่แพงถือว่าไม่แพง
้ โอ
เออคือเริ่มตถ้าไปต่างประเทศอะสตาร์ทคือหมื่นหมื่นกว่าทั้งนั้นเลยไม่ไม่มีคำว่าต่ำกว่าแปดพันเก้าพันไม่มี
้ อืม
แต่ทีนี้มันไปต่างประเทศไม่ได้ตอนเนี้ยก็เลยต้องเที่ยวในประเทศ
อื
มันก็ไม่ได้แพงสำหรับผมไง
ม โอ้สุดยอดเลย ไปอยู่กี่กี่กี่วันครับเนี่ยภูเก็ต
โอ้ยกลับวันอาทิตย์นู่นน่ะ
เจ็ดวันเลยเหรอ
แปดเก้าวันน่ะนะ
โอ้โห
ถ้ารวมวันนี้เก้าวันเลย
วันนี้วันเสาร์นะกลับวันอาทิตย์ที่
ใช่กับอาทิตย์หน้านู่น
อืม
ก็ให้คุ้มอ่ะมันไปไกลมันไปไกลไง ไอ้ที่คันจะขับรถยนต์ไปอ่ะโอ้เหนื่อย
โอ้ยเอาจริงนะ
ไปถึงก็ไม่มีอารมณ์เที่ยวแล้วไปถึงก็เช็คอินแล้วก็กลับอย่างนี้เหรอก็ไม่ใช่แล้ว
ขับรถไปไม่มีไม่มีคุณก็ต้องสองวันน่ะ เว้นคุณจะเอาแบบอดหลับอดนอนเลยอ่ะเพราะจากถ้าจากโอนไม่เอาเอาแค่บางพีอ่ะไป นี่ไงเขาเขียนรถรับจ้างกับรถนี่ไงรถส่วนบุคคลเห็นไหม
อืม
ส่วนบุคคลค่อยเข้านู่น เมื่อเช้าประตูหน้าปิดเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปประตูสองก่อนเปิดยังไหนดูดิ เนี่ยเมื่อเช้ามันปิดประตูนี้มันไม่เข้า เปิดยัง โอ้ยังไปเข้าประตูหน้าพี่ได้ไม่ต้องเดินไกลนะ นี่ Yes.
เดี๋ยวเขาลากกระเป๋าให้ป่ะถือไว้นะป่ะ เดินตามพี่เขาไป
มันมากแม่ ดีไม่ไหว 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 ดีดีไม่ไหว มันไม่ไหว มันไม่ไหว มันมากแม่ ชุดไม่ไหว เล็บไม่ไหวเหวี่ยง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 อีกไม่ไหว ฟังไม่ไหว หัวไม่ไหว มันมากแม่ แค่ที่ไหน แค่ที่ไหน เห็นแบบนี้แล้วแค่ที่ไหนมัน
นี่คือเข็มขัดรัดที่นั่ง
This is your seatbelt.
วิธีการรัดเข็มขัดให้สอดหัวเข็มขัดเข้าด้วยกัน ปรับสายรัดให้แน่น โดยดึงที่สายรัดเข็มขัด
To fasten, insert the metal tip into the buckle and tighten the belt by pulling on the buckle strap.
วิธีการปลดเข็มขัดให้ยกหัวด้านบนขึ้น และแยกปลายทั้งสองด้านออกจากกัน
To unfasten, lift the metal flap.
หากเกิดการเปลี่ยนแปลงของความดันอากาศ หน้ากากออกซิเจนบนแผงเหนือศีรษะของท่าน จะตกลงมาโดยอัตโนมัติ ดึงหน้ากากลงมา ครอบหน้ากากไว้บริเวณจมูกและปาก สวมสายรัดรอบศีรษะแล้วหายใจตามปกติ
Should an oxygen mask like this automatically drop from the compartment above your seat, immediately pull the mask firmly towards you. Place the mask over your nose and mouth with the headband tightly around your head and breathe normally.
สวมหน้ากากให้ตัวเองก่อน แล้วจึงสวมให้ผู้ที่อยู่ภายใต้ความดูแลของท่าน
Place your own mask first before assisting others under your care.
เสื้อชูชีพอยู่ใต้ที่นั่งของท่าน
Your life vest is under your seat.
วิธีการใช้ ให้สวมเข้าทางศีรษะ ปรับสายรัดด้านข้างให้ตึง
To use it, slip it over your head like this. Clip on the waistband and pull it tight.
ดึงแถบสีแดงที่ประตูทางออกเพื่อให้เสื้อชูชีพพองลม
At the exit, before leaving the